สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wadee Tarot นะคะ สวัสดีชาวธาตุน้ำและทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ เป็น Bi-weekly นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูพลังงานกันที่คนโสดก่อนนะคะ ขอดูพลังงานคนโสดค่ะนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เอ่อ ชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ พลังงานของคุณต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมมาเหมือนกันนะคะ ตัวคุณเองนั้นพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ พยายามที่จะคนทุกคนนะมองเห็นว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ในใจของคุณแล้วมันผ่านการเจ็บปวดมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็แตกสลายมากๆนะคะ ในใจของคุณยังมีความคาดหวังว่า ยังอยากมีความรักที่ดี อยากมีคู่ที่ดีนะคะ แต่ในอีกใจหนึ่งคุณก็มีความรู้สึกเป็นกังวลนะคะ ว่าแท้ที่จริงแล้วคู่ของเรามันมีอยู่หรือเปล่านะคะ คุณก็มีความ ความสงสัยความคิดความกลัวตรงนี้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมา ความรักไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ ไม่เหมือนจะดีสุดท้ายแล้วออกมาไม่ดีนะคะ คุณค่อนข้าง เป็นกังวลวิตกมีความเครียดในเรื่องของความรักนะคะ ของตัวเองมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมคุณคนโสด คนที่จะเข้ามาจีบมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ต้องบอกว่ามี มีนะคะ แต่เขาคนนี้จะเป็นคนที่แสดงออก อะไรก็ตามนะคะ ค่อนข้างที่จะเชื่องช้า เขามีความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณค่ะนะคะ แล้วเขาก็หมายตามองคุณอยู่ คุณเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขา คุณเป็นคนที่มีค่า และเขาก็มุ่งหวังที่จะคบหากับคุณไปจนตลอดรอดฝั่งนั้นหมายความว่าไปจนถึงการเป็นครอบครัว หรือนำพาไปเจอกับครอบครัวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าเขาเองในตอนนี้ยังไม่ได้แสดงออก ชัดเจนนักนะคะ การเข้ามาในครั้งนี้เข้ามาในเรื่องของงานนำพามาให้นะคะ การงานหรือภารกิจต่างๆนำพามาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณควรจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ คุณเหมือนคุณสิ้นหวังแล้วอ่ะ คุณ คุณปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามเวลา คือคุณ คุณปราศจากความเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตหรืออะไรแล้วอะค่ะ คุณรู้สึกว่า ความรักของคุณมันดูเป็นเวรเป็นกรรมมากกว่าที่จะเป็นพรหมลิขิตน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามนะคะที่จะ ขจัดค่ะ ความรู้สึกที่เป็นด้านลบอะที่มันปิดกั้นโอกาส ปิดกั้นการดึงดูด เนื้อคู่คู่แท้ของคุณ ความรักดีๆของคุณเข้ามานะ คุณไม่ต้องไปไปรู้สึกแย่ไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่บอกเขาจะมาด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ คือคือคุณเหมือนคุณไม่ ไม่มั่นใจแล้วว่าคุณจะมีความรักที่ดีได้ค่ะ อันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่น่าเป็นห่วงนะคะ ผู้อ่านขอแนะนำว่า หยุดทำร้ายความรู้สึกตัวเองด้วยความคิดหรือความวิตกกังวลที่มันเป็นด้านลบนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณจะมีคนที่มุ่งหวังและจริงจังกับคุณเข้ามาในชีวิตคุณอยู่นะ คุณคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันใน สิบห้า วันนี้นะคะ คุณจะ เป็นอย่างไร คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรืออะไรต่างๆก็ตามนะคะ ที่คุณนะคะกำลังจะ ได้รับนะคะ มันจะได้เริ่มต้นใหม่เข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะ สิ่งใดที่คุณเป็นห่วงเป็นกังวล ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นความรัก หรือภาพรวมทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ มันจะถูก เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจากที่มันเคยมีปัญหามาก่อน จากที่มันเคยยุ่งยากติดขัดมาก่อน ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ มีโอกาสที่งานจะนำพาคนดีๆ คนคนนั้นเข้ามาหาคุณนะ เพราะฉะนั้นให้คุณทำใจให้โปร่งนะคะ ให้สบาย จริงอยู่ว่ามันอาจจะมีความทรงจำแย่ๆ แต่เราก็เพียงแค่รับรู้ว่ามันมี แต่ไม่ควรจะให้มันมีอิทธิพล ต่อชีวิตปัจจุบันและอนาคตของเรานะคะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่คนใหม่ๆ หรือคนดีๆที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ มันค่อนข้างยาก คนที่เข้ามาเป็นคนใหม่นะคะ ไม่ใช่คนเก่าๆ ถ้าใครรอคอยคนเก่าๆ แต่ดูแล้วคุณไม่ได้รอคอยใครทั้งนั้นแหละนะคะ เพราะคุณเหมือนไม่ไหวแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดโอกาสอนุญาตให้ตัวเองมีความรักที่ดีได้แล้วนะคะ สิ่งเก่าๆอะไรที่จบก็จบไปนะคะ ความรักเก่าๆ ความทรงจำแย่ๆ มันเหมือนแก้วใบเก่าค่ะ มันตกมันแตกไปแล้ว ถูกไหมคะ คุณเก็บ ถ้าคุณจะเอามือของคุณไปเก็บเอาแก้วที่มันเศษแก้วที่มันแตก ยังพิจารณาดูอยู่มันอะ มันก็บาดมือคุณ และความรู้สึกแย่ๆ ถ้าคุณเก็บเอาไว้มันก็บาดหัวใจของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดมันทิ้งซะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าจะมีอะไรแนะนำ คุณเพื่อเป็นกำลังใจเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นแง่คิดให้กับคุณนะ ผู้อ่านค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึก เพราะคุณดูเจ็บปวดร้าวรานเหลือเกินหนึ่งใบนะคะ มาดูกัน attraction นั่นแหละค่ะ หมายความว่าอะไร คุณจะต้องปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ แย่ๆ ความทรงจำแย่ๆ ความเจ็บปวด ที่มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณมีความสุขหรือดีขึ้นเลยเนี่ย ที่มันยังฝังอยู่เนี่ยนะคะ ปลดปล่อยมันทิ้งไปนะคะ เมื่อคุณปลดปล่อยพลังงานด้านลบได้ คุณจะสามารถดึงดูด คนที่ใช่ คนที่ดี คนที่คู่ควรมาหาคุณนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณเองนั้นนะคะ มีแต่พลังงานที่หม่นหมอง แม้ว่าความเป็นจริงคุณอาจจะเป็นคนที่สวย มีเสน่ห์นะคะ อ่อนโยน น่ารักในสายตาของคนคนนั้น แต่ตอนนี้มันเหมือนพลังมันปิดกั้นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณเปิดใจ เปิดโอกาส ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสเขาคนนั้นเข้ามาแสดงความรักกับคุณนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ยังไงก็ขอให้คนคนนั้นเข้ามาหาคุณนะคะ และแสดงออกกับคุณโดยเร็วนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้พลังงานของชาวธาตุน้ำสถานะไม่ชัดเจน คุณเป็นคนเก่งค่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าสถานะเนี่ยนะคะ จะไม่ชัดเจนนะ ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามคุณนะคะ เป็นคนที่มีสติ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี คุณรู้ว่าคุณควรทำอะไรนะคะ ถึงแม้สิ่งไอ้สถานะตรงเนี้ยนะคะ มันไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่ามันจะ เป็นปัญหาสำหรับคุณ แต่คุณก็ไม่ได้ใส่ใจมันอะ คุณไม่ได้สนใจว่ามันจะมีอิทธิพลอะไรต่อใจคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ทำอะไร คุณทำตัวเองให้ดีที่สุด คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีเซนส์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เก่งรอบด้าน คิดเป็น วางแผนเป็นนะ อันนี้เนี่ยขอชื่นชมคุณเลยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีคุณก็ปล่อยผ่านปล่อยจบ ตัดจบ ตัดจบ คุณไม่เก็บเอามาคิดใส่ใจ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณนะ ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองนะคะ มีความนะคะ ตัวเขาเองจริงๆแล้วเนี่ย มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะ แต่เขาไม่พูดเฉยๆนะคะ เขายังไม่พูดให้คุณรู้ เขามีความตั้งใจที่จะแสดงความรักกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าการแสดงความรักของเขาในตอนนี้มันอยู่ในใจ มันยังไม่ได้พูดออกมา หรือว่าเขายังเก็บไว้อยู่อะ เขาจริงจังไหมจริงจัง เขาซีเรียสไหมซีเรียส เขาพยายามไหมพยายาม แต่ดูเหมือนว่าคนที่คุณคุยด้วยคบหาด้วยเนี่ย เขาเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แต่เขาก็รักคุณนะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนดูแลตัวเองดี คุณไม่จุกจิกจู้จี้ คุณไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหา ถ้า ถ้าอะไรที่เป็นปัญหาคุณก็ตัดจบเร็ว มันเลยทำให้คนคนนี้ประทับใจในอุปนิสัยของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คุณควรจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ตอนนี้ ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะคะ จักรวาลนะคะ จะให้คุณได้มีโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่ๆ ไม่ใช่ความรักใหม่ๆค่ะ ความรักอันนี้แหละที่คุณคุยอยู่นี่แหละนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณทั้งสองคนความเป็นคู่การตัดสินใจที่จะคบหากันอย่างจริงจัง คอมมิตเมนต์นะคะ ที่จะเริ่มน่ะ เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ แนะนำเลยว่าคุณรอข่าวดีได้เลยค่ะนะคะ คุณรอข่าวดีได้เลย รางวัลแห่งความดีของคุณนะคะแห่งความรักที่ดีของคุณเนี่ยมาแล้วนะคะเพราะคนคนนี้ที่คุณคบหาเนี่ย มีพลังงานเป็นคู่ของคุณแต่ว่าการเริ่มต้นสถานะที่ชัดเจนตรงนี้มันก็ต้องเรียนรู้ปรับตัวกันไปด้วยสำหรับท่านใดนะคะที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนอย่างเช่นสองคนคุณต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะคะที่เขามาแสดงความรักกับคุณถ้าหนึ่งในคนนั้นเขามาแสดงชัดเจนคนเดียวแล้วตรงใจคุณอันนั้นก็ดีไปแต่ถ้าคุณมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนเป็นสองคนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ คุณต้องเลือกที่ถูกที่ดีที่ใช่แล้วคนเมื่อคุณมีสถานะที่ชัดเจนแล้วคุณควรที่จะ เคลียร์กับคนอีกคนหนึ่งนะคะจะได้ไม่มีวิบากกรรมอะไรต่อกันนะเดี๋ยวเรามาดู บทสรุปนะคะในสิบห้าวันนี้นะคะคุณชาวธาตุน้ำ นะคะบทสรุปก็คือว่านะคะ ความเจ็บปวดการรอคอยความสิ้นหวังความอึดอัดใจนะคะทุกสิ่งอย่างที่คุณเคยประสบพบเจอมาในตอนนี้นะคะมันกำลังจะจบลงแล้วนะคะความรู้สึกต่างๆที่คุณเคยมีนะคะถึงแม้ว่าคุณจะ พยายามไม่สนใจมันก็ตามก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าความสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันสร้างความอึดอัดให้กับคุณมากอยู่ไม่น้อยเพียงแต่ว่าคุณเองนะคะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกว่ามันเป็นปัญหานะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แองเจิลกันนะคะว่า จะ ให้กำลังใจคุณหรือแนะนำยังไง Attraction ค่ะนะคะเป็นใบเดียวกันเลยนะคะกับคนโสดนั่นคือหมายความว่าในขณะนี้นะคะความดีของคุณเสน่ห์ของคุณนะคะความน่ารักความเก่งความฉลาดของคุณนะคะหรือพฤติกรรมอะไรต่างๆที่คุณแสดงออกกับคนที่คุณคุยนะคะได้ดึงดูดนะคะเขานะคะให้มาแสดงความรักต่อคุณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะนำพานะคะการเริ่มต้น ดึงดูดการเริ่มต้น ความรักนะคะต่อไปนี้อะไรๆก็จะชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ขอให้เรียนรู้กัน ให้ดีนะคะและพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะถือว่าอันนี้ จบลงแล้วสำหรับคนสถานะไม่ชัดเจนยังไงเอาใจช่วยนะคะถ้ามันไม่สบายใจนะคะคุณก็พยายามที่จะปลดปล่อยมันทิ้งไปซะนะคะ มองดูแล้วคุณจัดการได้อยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคุณสถานะไม่ชัดเจนและคุณกำลังจะเริ่มชัดเจนแล้วนะคะสู้ๆนะทีนี้เรามาดูในส่วนของคนมีคู่นะคะมีคนคนรักอยู่แล้วมีแฟนนะเราดูพลังงานคุณกัน พลังงานของคุณนะคะ ในตอนนี้นะต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณไม่ค่อยโฟกัสที่คู่ของคุณนะคะ คุณโฟกัสที่งานหรือเงินหรืออะไรต่างๆที่คุณกำลังคิดอยู่ว่า คุณจะเอายังไงดีนะคะ เพราะตอนนี้ดูแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเอ่อขาดการติดต่อกับแฟนไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณเองไม่ค่อยคุย เอ่อมัวแต่ไปจัดการไปคิดเรื่องเรื่องการงานของตัวเองอะค่ะว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย มันจะสำเร็จไปได้อย่างไรก็เลยลืมที่จะสนใจในเรื่องของความรักไป เดี๋ยวเรามาดูเขาคนนั้นของคุณกันนะคะว่า คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณนะ คนรักของคุณเนี่ยนะคะเขา เขารอคอยนะคะคุณอยู่นะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่สบายใจอะเขารู้สึกอึดอัดเขารู้สึกว่าตอนนี้มันก็เริ่มจะคอนฟลิกต์กันแล้วจากสภาวะความเงียบก็ตามหรืออะไรก็ตามที่มันดูเหมือนมีอะไรแอบแฝงเขากำลังจะเข้าใจคุณผิดนะคะจริงๆอะทีแรกเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความกังวลตรงนี้แต่พออย่างที่บอกค่ะ พอการแสดงออกของคุณมัวแต่ไปยุ่งเรื่องงานนะมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณมีอะไรปิดบังเขาอยู่หรือเปล่าตอนนี้ในสมองในความคิดของเขามีความอึดอัดรอคอยคุณเพราะคุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขาและเขาก็รู้สึกว่าคุณมีอะไรปิดบังเขาหรือเปล่าคุณไปแอบทำอะไรหรือเปล่าอันนี้คือเป็นมุมมองความคิดของเขานะคะเรามาดูกันค่ะว่าคุณควรจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร เอ่อในช่วงสถานการณ์นี้นะคะจากจากที่เป็นไปเนี่ยนะคะ มองว่าคุณไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลหรอกนะคะเอ่อคุณพยายามนะคะถึงแม้ว่าคุณจะ จัดการในเรื่องงานได้แต่ในเรื่องความรักต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องนะคะ หันหน้าคุยกันนะคะเมื่อจัดการงานให้เรียบร้อยแล้วหรือไม่หันหน้าคุยกันแนะนำบอกความจริงกันค่ะว่าตอนนี้คุณกำลังนะคะทำอะไรอยู่นะคะคุณกำลังจะสำเร็จเรื่องอะไรนะคะอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ของคุณมันเนิ่นนานหรือมันถึงขั้นกับว่าเกินจะเยียวยาเพราะตอนนี้อีกฝ่ายหนึ่งคู่ของคุณก็รู้สึกเริ่มที่จะไม่เข้าใจคุณแล้วนะคะตัวคุณเองเป็นคนคอนโทรลสถานการณ์น่ะคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรคุณรู้ว่าคุณกำลังเครียดอะไร เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเป็นคนที่จะต้อง พูดคุยนะคะปรับความเข้าใจให้เขาทราบว่าตอนนี้คุณกำลัง มีเรื่องงานอยู่นะซึ่งงานของคุณก็ใกล้จะสำเร็จแล้วดังนั้นพยายามนะคะหันหน้าคุยกันเรามาดู ผลลัพธ์บทสรุปนะคะ ผลลัพธ์บทสรุปต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์นะคะที่นะคะไม่ได้คุยกัน หรือไม่ได้ เปิดเผย ในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันจะเป็นบ่อเกิดของการเกิดความไม่ ไม่เข้าใจลังเลสับสนหรือแม้กระทั่งว่าเกิดการบานปลายได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะขอให้คุณ balance ชีวิตในเรื่องของภารกิจการงานการเงินของคุณกับความรักให้ดีแล้วทุกอย่างจะ perfect ทุกอย่างจะสมบูรณ์และจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิบห้าวันนี้ถึงแม้จะยุ่งยังไงอย่าลืมนะคะแชทหากันนะคะสื่อสารกันให้ดีนะคะเขาจะได้เข้าใจตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel กันนะคะว่า มีอะไรนะคะที่จะ บอกเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะมี ความรักมีแฟนนะคะอ่ะโอเค ได้อันนี้ค่ะ passion นะคะคุณอยากให้คุณนึกถึงตอนที่คุณรักกันใหม่ๆนะคะหรือตอนไหนก็ได้ที่คุณมีความสุขอะตอนนั้นมันมี passion นะคะมันมีความหลงไหลในกันและกันอย่างมากให้นึกถึงตอนนั้นแล้วทำตอนนี้ให้เหมือนตอนนั้นค่ะหรือทำให้ดีกว่าเดิมก็ได้สร้าง passion สร้างความแบบความสุขนะคะให้แก่กันนะคะ passion เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะอะไรในช่วงใดที่มัน ที่มันนิ่งเฉยนะคะหรือไม่ไม่มีความหวานอะไรแล้วเนี่ย passion เป็นสิ่งสำคัญอย่าขาดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามันมันเคยดีมาก่อนมันเพิ่งมาเป็นช่วงนี้เพราะฉะนั้นแล้วจงมี passion ต่อกันนะคะสร้างด้วยตัวคุณเองก่อนได้เลยค่ะมันไม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเขาหรือยังไงเพราะตอนนี้มันสำคัญที่คุณนะยังไงนะคะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกอย่าปล่อยให้อะไรอะไร มันเลยเถิดนะคะเพราะถ้ามันดีอยู่แล้วอะไรที่ดีเราควรจะรักษาไว้แต่ถ้าถ้าอะไรที่มันไม่ดีนะเราสามารถขจัดมันออกไปได้เลยนะคะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขออวยพรให้คุณมีความสุขรักกันกับคู่ของคุณมากๆนะคะขอให้สำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วกันนะคะยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจในการ subscribe และแชร์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคลิปต่อๆกันไปด้วยนะคะคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ